ปรับเพดานเงินสมทบสักทีนะครับผมใกล้จะเกษียณแล้วต้องการเงินใช้บั้นปลายชีวิตนะครับมากกว่าเดือนละ 7,000 บาท เพราะว่าไอ้เงิน เรียกว่าฐานเงินสมทบ 15,000 เนี่ยครับแล้วก็ถ้าคุณส่งมา 24 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันได้จริงๆมันได้ประมาณ 5,000 นิดๆเองนะครับ ซึ่งบางทีไม่พอนะ นี่คือความคิดเห็นที่เห็นมาซึ่งคอมเมนต์มาจากตัวการปรับเพดานนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับทางประกันสังคมได้มีในส่วนของนะครับการถามความคิดเห็นนะครับในเรื่องของการปรับนะครับเพดานค่าจ้างนะครับเพดานค่าจ้างที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่เมื่อก่อนณปัจจุบันเนี่ยใช้อยู่คือฐานเงินสมทบไม่เกิน 15,000 บาทนะครับซึ่งใช้มาตั้งแต่ 30 มีนาคม 2538 จนถึงปัจจุบันซึ่งณสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันมันควรสมควรแล้วนะครับ ที่จะปรับนะให้เป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับเพื่อให้เพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่ใช้เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับกองทุนรองรับการใช้จ่ายนะครับในส่วนของค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ได้รับบำนาญที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเป็นเหตุผลที่เขากำลังขอความคิดเห็นอยู่นะว่าจะมีการปรับเพดานเพิ่มมากขึ้นคือปรับเพดานเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับสำหรับใครที่เงินเดือนไม่เกิน 15,000 ไม่ได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับก็ยังใช้ฐานเดิมอยู่แต่ใครเงินเดือน 15,000 ขึ้นไปนะครับแน่นอนมันก็ต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นถูกไหมแต่จ่ายคำว่าจ่ายเพิ่มมากขึ้นมันได้สิทธิประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยเช่นเดียวกันคือมันคล้อยนี่แหละนะครับมันตามกันนั่นแหละนะครับจ่ายมากได้สิทธิประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นได้บำนาญที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งสำหรับผมนะในความคิดเห็นของผมเองเนี่ยเหมาะสมนะครับที่ควรจะปรับได้แล้วแล้วก็ควรที่จะ ปรับนานแล้วด้วยนะครับแต่มาเพิ่งมาปรับตอนนี้หรือเพิ่งมาถามความคิดเห็นตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะปรับนะครับแต่บางท่านอาจจะมองในอีกมุมนึงที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นก็แล้วแต่มุมมองก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับ เข้าไปแสดงความคิดเห็นได้นะครับว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับเพราะเขาถามความคิดเห็นอยู่ นะเพราะนั้นในส่วนของประโยชน์นะที่เห็นได้ชัดเจนนะครับสำหรับผู้ประกันตนคือทำให้ผู้ประกันตนได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมเพิ่มขึ้นจะเนื่องจากฐานที่ใช้ในการคำนวณนะครับเพื่อรับสิทธิประโยชน์ดังกล่าวจะคำนวณจากค่าจ้างที่นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคมดังนี้นะเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วย 50% ของค่าจ้างที่นำส่งเข้ากองทุนนะ เมื่อเรานะครับเพิ่มเงินสมทบ มากขึ้นนะครับเงินพวกนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันหรือเงินทดแทนกรณีขาดรายได้กรณีทุพพลภาพ 70% หรือ 30% ของค่าจ้างที่นำส่งเข้ากองทุนเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตร 50% ของค่าจ้างที่นำเข้ากองทุนเงินสงเคราะห์กรณีการเสียชีวิตนะครับ 50% ของค่าจ้างที่นำส่งเข้ากองทุนเงินทดแทนการขาดรายได้ในระหว่างว่างงาน 50% หรือ 30% ของค่าจ้างที่นำส่งเข้ากองทุนเงินบำนาญชราภาพนะครับไม่ต่ำกว่า 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่นำเข้ากองทุนโดยผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ 15 ปีจะได้รับบำนาญ 20% ของค่าจ้างส่วนผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบมากกว่า 15 ปีจะได้รับบำนาญเพิ่มขึ้น 1.5 ของทุกการส่งเงินสมทบนะครับครบ 12 เดือนสำหรับเงินบำเหน็จชราภาพจะได้รับเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเนื่องจากมีการนำส่งเงินสมทบเพื่อการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพเพิ่มขึ้นจากการปรับฐานที่ใช้ในการคำนวณเงินสมทบนั่นเองนะครับเห็นไหมอย่างเช่นตัวอย่างนะครับในปี 2567 ผู้ประกันตนค่าจ้างมากกว่า 17,500 บาทและส่งเงินสมทบเดือนละ 875 บาทเดิมนะครับจะส่งสูงสุดคือ 750 นะแต่นี่ส่ง 875 และจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับเป็นเดือนละ 8,750 บาทจากเดิมแค่ 7,500 บาทตัวอย่างเนี้ยนะครับตัวอย่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าส่งเพิ่มได้รับเงินนะครับสิทธิประโยชน์เพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับผมนะหรือเหตุจำเป็นในการปรับเพดานค่าจ้างนะครับมันมีเหตุดังนี้นะ 1 เพื่อให้สิทธิประโยชน์เงินทดแทนการกรณีขาดรายได้พอเพียงกับการครองชีพนะครับหรือค่าครองชีพในปัจจุบัน นะของผู้ประกันตนเพราะค่าครองชีพมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วไอ้เพดานเนี้ยมันไม่ได้ปรับมานานหลายสิบปีเลยอะนะครับการปรับเพดานนี้ก็ช่วยทำให้มันเหมาะสมกับค่าครองชีพในปัจจุบันแล้วก็เพื่อการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้สูงไปสู่ผู้มีรายได้น้อยก็คือนะประกันสังคมเนี่ยเป็นการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขอยู่แล้วนะครับทุกคนก็นำส่งประกันสังคมเข้ามาเขาก็เอากองทุนเงินประกันสังคมนี่แหละไปใช้จ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาลสำหรับหลายท่านนะครับที่เป็นโรคร้ายที่ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงและใช้สิทธิประโยชน์ของประกันสังคมโดยที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มแต่อย่างใดเนี่ยเขาก็เอาเงินตัวนี้แหละไปช่วยคุณนะครับคือมันเป็นการเฉลี่ยนะสำหรับใครที่ไม่รักษาพยาบาลเนี่ยเงินพวกนี้ มันถูกหักทุกปีทุกปีอยู่แล้วนะครับมันก็จะ หายไปนะแต่มันก็เป็นการนำไปช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไปนั่นเองนั่นจะมีเหตุผลที่ มันเป็นเหตุผลที่ต้องชื่อว่าสำนักงานประกันสังคมนะเพื่อช่วยสังคมนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อเพิ่มโอกาสในการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์อื่นๆดังที่ว่ามาแล้ว เพดานที่มีการปรับเพิ่มเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ๆจะปรับปุ๊บปั๊บเลยนะเขาก็มีระยะเวลามีเลทในการปรับอยู่ซึ่งสูงสุดไม่เกิน
1 1523,000 บาทในปี 2573 เป็นต้นไป นะครับก็มีการปรับเพิ่มอยู่นะมันใช้เวลาอยู่แหละนะครับเวลาในการพิจารณาเวลาในการสังเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับไปจนถึงกว่า จะได้ ใช้กันจริงๆเนี่ยนะครับก็ร่วม67นะปี67นะครับปีนี้ปี66ก็ประมาณปีหน้านะครับถ้าเกิดมันผ่านอนุมัติอะไรก็ได้ใช้จริงเลยนะครับก็ช่วยเราได้นะลองไปดูนะครับลองไปดูนะครับ ที่มาของการปรับเพดานค่าจ้างนะครับ เป็น 17,500 ถึง 23,000 เนี่ยนะครับ มันก็มีหลักสากลอยู่นะครับหลักการสากลในการกำหนดเพดานค่าจ้างเฉลี่ยของผู้ประกันตนทุกคนคูณ 1.25 และควรปรับเพิ่มทุกปีด้วยนะของเราเพิ่งมาปรับเพิ่มเนี่ยนะครับ เพิ่งมาปรับเพิ่มเนี่ยมันก็ถือว่านะเรียกว่าบางท่านบางคนได้รับบำนาญไปแล้วนะสายไปแล้ว นะครับการมาปรับเพิ่มนะตอนนี้ก็จะเป็นการ ช่วยทำให้ ผู้ประกันตนหรือ First Jobber ที่เริ่มทำงานนะครับได้ ส่งประกันสังคมที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เรียกว่าในอนาคตนะครับการวางแผนเกษียณก็จะได้เงินบำนาญที่มากขึ้นด้วยนะแล้วก็2ปี65ค่าจ้างเฉลี่ยผู้ประกันตนม33อยู่ที่ 18,400 บาทดังนั้นควรปรับเพดานค่าจ้างเป็น 23,000 นะครับ แล้วก็การปรับเพดานค่าจ้าง 1.25 เท่าในทันทีอาจส่งผลกระทบเนื่องจากสำนักงานประกันสังคมไม่มีการปรับเพดานค่าจ้างขั้นสูงมากว่า 30 ปีจึงปรับแบบขั้นบันไดและกันเพื่อลดผลกระทบนั่นเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับผมช่วยได้เยอะเลยนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ นะครับมาเพิ่มเติมก็ได้นะเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนั่นเองนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครอยากจะแชร์ประสบการณ์เชิญได้เลยนะครับสวัสดีครับ